เป็นไงครับ ความต่างต่างกันเยอะเลยนะครับ ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก นะครับ BJP Electric Bike Japan สวัสดีครับ รีวิวของกันดีกว่านะครับ วันนี้มารีวิวรถยี่ห้อ Panasonic นะครับ ไซส์ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองใช้งานได้ สาม ระบบมีเกียร์ทั้งหมด สาม เกียร์นะครับอ่ะมาเริ่มกันไล่ออปชันรถกันก่อนเลยละกันนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะ เดี๋ยวขอวางก่อนละกัน รถนะครับเป็นตัวถังอลูมิเนียมสีเดิมนะครับผมยี่ห้อ Panasonic นะครับ ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับล้อหน้าเป็นล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้วอลูมิเนียม ล้อหลังเป็นล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้วอลูมิเนียมเหมือนกัน มีเกียร์ สาม เกียร์นะครับเขาเรียกว่าเกียร์ดุมนะตัวนี้เกียร์เปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่นี่มีตัวเลขบอก สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่าตัวนี้มีกระดิ่งมาด้วย นะครับมาแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรตัวล็อกล้อหลังมีครบเบ็ดเสร็จเลยนะครับตัวล็อกตัวล็อกล้อหลังมีครบมา กล้องอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมปรับให้เองแล้วกันคอนะครับสามารถที่จะปรับให้สูงได้นะครับหรือจะต่ำลงแบบนี้ก็ได้การเบาะก็สามารถที่ปรับสูงต่ำได้มา ด้านหน้านะครับมีไฟด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นด้านข้างนะครับ ด้านหลัง มาเดี๋ยวเรามา ใช้ ลองเทสระบบใช้งานกันดูนะครับ นะเดี๋ยวเรามาแจ้งกันก่อนละกันนะครับยี่สิบสี่โวลต์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สามสิบหกโวลต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับวันนี้ไม่ได้ไปวิ่งนะแต่ว่าจะมาดูความแตกต่างของเอาแค่การมอเตอร์หมุนแล้วกันนะว่ายี่สิบสี่กับสามสิบหกมันจะแรงต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวขอใส่เป็นยี่สิบสี่โวลต์ก่อนละกันนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ปึ๊บปั่นจักรยานธรรมดาก็เหมือนจักรยานปกติเลยครับมีเกียร์สามเกียร์ อ่านะครับก็จะปั่นได้อารมณ์แบบออกกำลังกายหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะครับสองเปิดสวิตช์กุญแจจะเห็นเลยนะครับว่า ระดับไฟขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับคันนี้ผมทำระบบรองรับไว้ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะปรับระบบไฟฟ้าก่อน นี่ครับ นี่คือระบบไฟฟ้าของตัว ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็จะอารมณ์จุ๋มจิ๋มแบบนี้นะครับ พอเราหยุดระบบไฟฟ้านะ ปึ๊บไฟฟ้าก็จะหยุดด้วยอ่ะแล้วเรามาลองบิดกันบ้างละกันนะครับบิด ความแรงประมาณนี้นะครับผมคือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับไฟหน้าติดสว่างแบบนี้เลยอ่านะครับต่อมาเรามาลองตัว สามสิบหก โวลต์กันบ้าง นะครับเน้นย้ำนะครับว่าคันนี้ผมทำระบบรองรับไว้ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะ มาเรามาลองสามสิบหกโวลต์กันบ้างดูอัตรานะครับไฟขึ้นอยู่ที่สี่สิบเลย มาลองปั่นระบบไฟฟ้ากันดูก่อนนะครับ เมื่อกี้เอื่อยๆเลยนะดูตัวนี้ เป็นไงครับ ความต่างต่างกันเยอะเลยนะครับระหว่างยี่สิบสี่กับสามสิบหกนะครับ หยุดระบบไฟฟ้า อ้าว มือหยุดแล้วนะครับเรามาเร่งกันบ้างนะ อ่านะครับเห็นไหมครับว่าความแรงต่างกันนะต่างกันประมาณสิบ สิบอะครับผมความแรงประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะแล้วก็เรื่องของ torque ด้วยนะครับ เวลาการออกตรงออกตัวอะไรพวกนี้ครับ สามสิบหกโวลต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทแบตเตอรี่ใหม่ลิเธียมนะครับเน้นย้ำว่าเป็นลิเธียมแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะสามสิบหกโวลต์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางจ่ายเพิ่มอีกสี่ร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ วุบวิ่งอย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นสามสิบหกโวลต์ นี่วิ่งอย่างนี้เลยหรือจะปั่นระบบไฟฟ้าก็ช่วยผ่อนแรงนะครับอ่าเอาครับวันนี้ผมรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ